แล้วไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วผู้รับเหมาอย่าไปมีปัญหากับเขา
แล้ว ค่ะเขาสู้
เพราะว่าเธอบล็อกเบอร์เขาอะแต่เขามีใบเสร็จมีสลิป
แล้วเขาก็เอา
มีชื่อเธอ
เบอร์อีกคนหนึ่งโทรหาผู้รับเหมา
แล้วตอนแรกพอไม่รู้
ผู้รับเหมาไม่รู้ผู้รับเหมาก็ด้านรับไปพอรับไปแบบผู้รับเหมานี่แคนดี้เองนะอะไรนะสัญญาณไม่ค่อยดีอะไรนะอะไรนะ
ฮะ
ตืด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 เอง
วาง
สัญญาณไม่
เหรอ
หู
ดีเลย
เผ็ดมันบันเทิง คุณแม่ก็ต้องมีการตอนนี้ใช้บริการทนายเจมส์อีกคนหนึ่งแหละ
ค่ะ
ยังไงเล่าคุณแม่เกิดปัญหาอะไรอีก
เป็นเจอปัญหาเรื่องบ้านค่ะทำบ้านใช่ไหม
ปีที่แล้วคุณแม่โดนเรื่องเจลแอลกอฮอล์ไปปีนี้โดนเรื่องบ้านอีกแล้วคุณแม่โดน 2 ปีรวดเลยนะ
ค่ะ จาก ผู้รับเหมา
ค่ะ
อืม
ผู้รับเหมาก็มาทำบ้านให้แต่ว่าเป็นการทำบ้านที่แก้แล้วแก้อีกฝ้าถล่มเห็นใน
ฮะ
อ๋อนี่ไม่ได้ฝ้าถล่มค่ะนี่บ้านพังแล้วค่ะ
ทีวีเอ๊ะ ค่ะ
ถ้าฟ้าถล่มมันต้องเบากว่านี้หน่อย
นี่คือบ้านพังค่ะ
นี่ แล้วเธอเชื่อไหมว่า
โอ๊ย
จบงานเราไม่จบนะเนี่ย
โหดมาก
พี่อู๊ดนั่นเขามีน้ำพุกลางบ้าน อันนี้ก็คือโอ้โห
โหดร้ายมาก
พื้นกระเบื้องที่ถูกเจาะจนแตกฝนตกน้ำรั่วซึมเพียบโคมไฟเป็นคริสตัลหนักและโคมหล่นลงมาคุณแม่บานเย็นรากแก่นไปเหยียบ
เหลือแต่ อ๋อ
เศษแก้วบาดเท้าเลือดออกอีกแคนดี้พี่แคนดี้ของเราก็เลยโทรหาผู้รับเหมา ผู้รับเหมาทำไงรู้ไหม
ค่ะ
บล็อกเบอร์
ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น
เหรอ
คือบล็อกเบอร์ก่อน
ใช่บอกไว้ก่อน
ไปฟ้องเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ฉันจะพูดเลยนะว่าอะไรรู้ป่ะ
แล้วพี่แคนดี้ ค่ะ
แคนดี้รากแก่นเนี่ยคือคนที่ขยันทำมาหากินมากคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาทำทุกอย่างเลยเธอ
แล้ว เขารับภาระหลายๆอย่างในบ้านนะฉันชื่นชมผู้หญิงคนนี้ฉันบอกได้เลยว่าฉันขอเชียร์แล้วไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ แล้วผู้รับเหมาอย่าไปมีปัญหากับเขาเพราะว่าเธอบล็อกเบอร์เขาอะแต่เขามีใบเสร็จมีสลิป
แล้ว ค่ะเขาสู้ แล้วเขาก็เอาเบอร์อีกคนหนึ่งโทรหาผู้รับเหมา
มีชื่อเธอ แล้วตอนแรกพอไม่รู้
ผู้รับเหมาไม่รู้ผู้รับเหมาก็ด้านรับไปพอรับไปแบบผู้รับเหมานี่แคนดี้เองนะอะไรนะสัญญาณไม่ค่อยดีอะไรนะอะไรนะ
ตืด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 เอง
วาง
สัญญาณ
เหรอ
หู
ไม่ดีเลย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
บอกชื่อผู้รับเหมามาได้ไหมฉันจะพูดออกอากาศเลย
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเลยไปฟังว่าพี่แคนดี้จะพูดชื่อไหมไปฟังสิ
โอ้ยสงสารพี่แคนดี้
ค่ะ
ไง
เขาบอกว่าเขารับผิดชอบก็คือเดี๋ยวเขาจะส่งช่างเข้ามา เราเลยบอกว่าเราไม่มั่นใจช่างคุณแล้วแหละทำ4จุดพังทั้ง4จุดแล้วคุณจะส่งช่างเข้ามาโดยที่คุณไม่มาเองเนี่ยมันไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเขามีความเสี่ยงติดโควิด เราก็เลยบอกว่าถ้ามีความเสี่ยงงั้นรอ15วัน คุณกักตัวเสร็จคุณมานะ เอาไหมล่ะเรารอได้แต่จุดนี้เราขอซ่อมก่อนเพราะไม่งั้นน้ำมันเข้าบ้าน อะไรอย่างนี้ทีนี้ตอนหลังเขาก็ยังบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงสุดท้ายเราก็เลยบอกว่าโอเคเราเลยปรึกษาทนายเจมส์นะคะว่าเราควรจะทำยังไงดีกับณจุดนี้คือเดิมทีนะน้องบ๊อบคือพี่ไม่ได้ยุ่งกับเขาหรือไม่ได้อยากเอาเงินเขาหรืออะไรหรอกเพราะว่าเราถือว่าอ่ะโอเคให้มันแล้วไปแล้วก็ให้ช่างเราเนี่ยซ่อมเก็บงานทุกอย่างเก็บทุกอาทิตย์เลยเนี่ยมาเจอกันทุกอาทิตย์เลยซ่อมงานเขาเนี่ย สุดท้ายมันกลายเป็นว่าเมื่อเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเขาไม่พยายามที่จะแสดงความมั่นใจให้เราเราก็เลยต้องใช้กระบวนกฎหมายเข้ามาช่วยก็ปรึกษาทนายเจมส์ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงต้องให้เป็นเรื่องกฎหมายละ
ทนายว่าไง ทนายว่าไงบ้างพี่หมายว่าก็ฟ้องได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเราเรียกร้องได้ใช่ไหม
บอกว่า ก็คือให้ ช่างที่ทำอยู่เนี่ยค่ะประเมินราคาแล้วก็ส่งราคาให้เขาดูถ้าเกิดว่าเขาโอเคก็คือจบ ถ้าเกิดเขาไม่โอเคก็ต้องมีการฟ้องร้องกันเพราะว่าเราบอกว่าเราค่อนข้างแฟร์ ของที่เราซ่อมทุกอย่างเนี่ยให้ถึงแม้เราจะใช้วัสดุที่ดีขึ้นแต่เราให้ช่างตีถ้าเกิดกรณีเราใช้วัสดุเดิมที่เขาทำมาเนี่ย จะซ่อมเท่าไหร่ ไม่ให้คิดวัสดุที่ดีขึ้นแล้วเราก็เพิ่งเห็นด้วยค่ะว่าเงินที่เราจ่ายไปเยอะมากเนี่ยเขาใช้วัสดุคล้ายๆคำว่าขอใช้คำว่าเหมือนจะคล้ายๆจะลดสเปคด้วย เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะว่ายังไงเพราะว่าก็คือ ช่วงที่เขาโทรมาทีนี้ก็บอกเขาตรงๆทีนี้ขออัดเสียงนะ เขาก็พูดชัดเจนค่ะว่าก็ให้ส่งไปเพราะว่ามันซ่อมกี่จุดอะ ที่มันพังกี่จุดเนี่ย ก็ให้ส่งไปให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคงั้นก็เราก็จะทำตามอย่างนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่าเขา ตกลงโอเคก็จบแต่ถ้าเกิดว่าเขาบ่ายเบี่ยงหรือเขามีเงื่อนไขอะไรก็ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายเพราะเรามีหลักฐานทั้งหมดค่ะ
ก็คือต่อเติมทั้งหมด4ห้องพังหมด4ห้อง
สรุปนะที่บ้านมันพังเพราะว่าไปต่อเติม
ค่ะ
แล้วตอนต่อเติมเนี่ยผู้รับเหมาอาจารย์1ประสบการณ์น้อย
ค่ะ
2ไม่ได้มีการ recheck ตรวจงานที่ดีปัญหามันเลยเกิดขึ้น
ค่ะ เกิดขึ้นทุกจุด อย่างนี้
ที่เขาต่อเติม
ค่ะทีนี้กลายเป็นว่าพี่แพนดี้ก็เลยให้ช่างอีกชุดหนึ่งมาทำและเดี๋ยวจะเก็บใบเสร็จเก็บบิลเนี่ยไปเบิกถ้าผู้รับเหมาคนที่ทำเนี่ยจ่ายก็คือจบ
อยากรู้จังเลยรับเหมาเจ้าไหนจะไม่ใช้บริการแต่เราพูดไม่ได้นะเราขี้เกียจไปศาลพรุ่งนี้เราไม่ศาลอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าพูดปุ๊บ
พรุ่งนี้ไปศาลเหรอ
พรุ่งนี้ไปศาลค่ะคดีอาบีค่ะ
อ่ะเล่าหน่อย อัปเดตหน่อย
คดีอาบีค่ะอาบีก็คือ ต้องเอาไปขึ้นศาลเป็นพยาน
ค่ะ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยคดีอาบีกับพี่จันเนี่ยจบลงที่ตรงไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง
ฝั่งของ อืม
ไปยืนในศาลนี่สั่นอยู่นะ
อืม
อุ้ยพี่แอนนาสั่นอะไรเราไม่ยังไม่ชินอีกเหรอไป
อะไรนะ แอร์ศาลเย็นมาก
เย็นเย็น
เย็นมาก
เผ็ดมันบันเทิง